บอกเลยว่ารักรักคนเดียวทั้งใจ เคยรักเธอยังไงก็จะรักอย่างนั้น มีเพียงคำว่ารักแค่คำเดียวสั้นๆ มาจากหัวใจฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจ รักเธอที่สุด ของหัวใจ ไม่อยากให้ใครคนไหนมาแทนที่เธอ ตลอดชีวิตฉันพร้อมอุทิศให้เธอ รักเพียงเธอคนเดียว เธอคือสิ่งสำคัญที่สุด เธอคือลมหายใจของฉัน ขอสัญญาและสาบานจะรักเธอตลอดกาล ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไร รักแค่เพียงแต่เธอ ใจฉันมีแต่เธอ รักคนเดียวเสมอไม่เคยเปลี่ยนใจ ตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครมีเธอคนเดียวทั้งใจของฉัน
ใครอยากกินอาหารเหนืออร่อยๆ มาทางนี้เลยค่ะ วันนี้จอจอจะพามากินร้านตะวันวาเจียงไฮ้เป็นร้านอาหารเหนือดั้งเดิม ที่มีบรรยากาศดี บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แถมยังมีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะ อาหารวันนี้ก็จะเป็นอาหารเหนือนะคะ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม แกง
อาหารทั้งอร่อยทั้งเด็ดแค่ไหน เรานี่ enjoy eating สุดๆ ไปเลย ใครที่ชอบกินอาหารเหนือนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เพราะรสชาติคืออาหารคนเมืองเหนือแต๊ๆ เด็ดๆ ทั้งนั้นเลย หยุดกินไม่ได้เลยจริงๆ ค่ะทุกคน กินไปนี่คือร้องอือหือไป อยากตะโกนออกไปดังๆ ว่าล้ำขนาด นอกจากอาหารจะรสชาติดีแล้วนะคะ ยังมีดนตรีสดเล่นเพลงกำเมืองให้ฟังกันฟินๆ ยาวๆ กันตั้งแต่ หกโมงถึงสี่ทุ่มกันไปเลยค่ะ นั่งทานอาหารอร่อยๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย วิวพระอาทิตย์ตกสวยๆ ยังมีดนตรีสดเพราะๆอีก เป็นอีกหนึ่งร้านที่ควรแวะมากๆเลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ตะวันวาเจียงไฮ้เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลย มาลองกันนั่งๆเด้อเจ้า รายละเอียดและพิกัดร้านอยู่ใต้โพสต์เลยนะคะ อีกทั้งยังมียำวุ้นเส้นโบราณ กุ้งแพกรอบๆอ่องปูมอเมาะ ต้มยำป่าคัง แล้วก็แกงอ่อมกบแซ่บๆแหมเนอดูจากหน้าตาเราแล้วก็ไม่ต้องบอกเลยว่าอาหารทั้งอร่อยทั้งเด็ดแค่ไหน เรานี่ enjoy eating สุดๆ ไปเลย ใครที่ชอบกินอาหารเหนือนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เพราะรสชาติคืออาหารคนเมืองเหนือแต๊ๆ เด็ดๆ ทั้งนั้นเลย หยุดกินไม่ได้เลยจริงๆ ค่ะทุกคน กินไปนี่คือร้องอือหือไป อยากตะโกนออกไปดังๆ ว่าล้ำขนาด นอกจากอาหารจะรสชาติดีแล้วนะคะ ยังมีดนตรีสดเล่นเพลงกำเมืองให้ฟังกันฟินๆ ยาวๆ กันตั้งแต่ หกโมงถึงสี่ทุ่มกันไปเลยค่ะ นั่งทานอาหารอร่อยๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย วิวพระอาทิตย์ตกสวยๆ ยังมีดนตรีสดเพราะๆอีก เป็นอีกหนึ่งร้านที่ควรแวะมากๆเลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ตะวันวาเจียงไฮ้ เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลย มาลองกันนั่งๆเนอะเจ้า รายละเอียดและพิกัดร้านอยู่ใต้โพสต์เลยนะคะ
หัวใจดวงน้อยไปหอมปล่อยฮักแฟนเจ้าบ้าน มีสุขแค่เพียงบางวัน สมหวังแค่บางเวลา ขอบคุณเงินรางวัล จากเจ้าของร้านด้วยนะคะ
ใครเนอใครมีเสน่ห์น่ารักเหลือเกินชวนให้พี่หลงไหลไม่ลืมเลยคำว่าหัก รักอิงแอบแนบสนิทในอุราหากมีเวลาพี่จะไปหาน้องคนงามอยากอ้อนวอนน้องมานอนเคียงกาย เอาไออุ่นของน้องมาเป็นแรงใจ หากใจและกายที่จะละลายก็ขอละลายในปากน้องนางใจชื่นบานในอกพี่ พี่จะไม่แลเลี้ยวมองใครจะอยู่ที่ไหนแห่งใดพี่คิดถึงหน้าน้องนางคนงามเมืองเชียงรายนิยายสวาทมิอาจลืมเลยเมื่อคิดถึงจิตใจงดงามตระการตา